Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

เอาแล้วสวนกลับมาแล้วหนึ่งต่อมาดาวดาวหักเข้าในมานัดโบผาครับแล้วก็โดนขโมยไปได้ครับ

Nǹkan kọ́ mọ̀ ní wàlẹ̀ ìfẹ̀ rẹ. 他秃啊，把根啊。多多

ยศโยนมาหน้าติทีครับให้มาที่สูบครับเขีได้ไหมครับหน้าติทีครับมาทียศครับเซ็ตไดใหม่เลยครับไล้วพี่เปิ้ลตัดเลยครับอ,อุ้ยบอนนะลตกพื้นครับรับประบายครับ 不用把它抛 Hãy không cho kênh Ghiền Mì Gõ mà, không bỏ lỡ những không hấp dẫn เอาแล้วโอเปกวางกันด้วยนะออกไปแล้วล,ล,ล,ลูกแตะเตมเล đến hay là ครับ rồi โอ้ครับ Hay ให้มาเต้น ไม่ได<ส>้เหมือนกันนียทีมีเนีโอกาสเยอะครงหลังนะขาแก้ว้จบไม่ลงเนี่ยก่อนเนี่ย đủ rồi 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 ตีมาเต็มดาวดาวมองแล้วไงโอ้ไม่ทรู้ครับสวยฮะล็อกมาต้นหนึ่งสองมาได้ไหมโอ้โหไม่ยังติดที่แบงอยู่ครับ ตาน้เตะเขาไม่รู้ทุกคนสะโตกตีทิ้งมาเลย ี้าตีเลยแตกได้แล้วหมายเลขี่เ็กเยอะอุ้ยมาแล้วถึงตัสเยอะ ไปโดนมาครับใช้เือรึนั้นนะัาวาวครับโจนมาดาวออกบอลเร็วมาแล้วครับโอเปกโอ้โหวิลกรีดเสรยใส่ไน้าเย ổng bẹt, hay ồ, vẫn đi tiếp. Ah, có cái bước rồi, thua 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 rồi,

ตัวนะจ๊ะ สวนกับปุ้ยรับบอลตีไปเตะครับนี่ครับพี่ปู่ยังทิ้ไว้ได้ครับเป็นลูกทุ้มะออกนาต่างแก้วับออกเล็กหน่อยแล้วครับสี่แล้วมีเตะยับเปลี่ยนมาไม่ดีครับต้นนะ

บอเลเสียไปครับแล้วจะสวนกลับแล้วพี่อู๋เตะหักทิ้งเลยครับอยังได้ทุ่มอยู่ครับ PVP ครับลูกทุ่มครับนี่ลูกทุ่มนะแม่พี่ดาวินผมลูกนี้ไม่ตกกรอบครับสองนาทีสุดท้ายครับ โอ้เปกตัดสู้โหหน้ากลัไปครับไม่มีไรครับผู้ต่อไปแต่งตัวได้เลยนะครับเป็นหัวหน้าตาชาครับตัวกับหัวห้าติรองฟางครับตีรองฟางครับแบบแรกวันนี้ครับ นัาปาแก้วค <c oughs> รับนาทีเด็ดๆนะทวงเ่องพนเ็บครับตักสู่ฟรีครัโอ้ค่าคาไปเถยเลย หรงงอออบบนะือยังไงครับตัดโอ้โหแม่ติดที่แบงค์ครับจะได้ยืมทุ่มครับเล่นะหน่อยฮนะเป็นลานะครับท,ที่หมดแล้วคนระับอยู่ทีูุ่ตัดติแล้วคนระับจะได้ตุ้มอยู่วนะปากแก้วคนระับ ท้ายแล so ้วครับตักลูกมาครับของหน่อยเยอะป่าครับติดจวิเงรับตึงแล้วให้ครับโอ้โูหน้าบอลยังไม่ออกครับเป็นสั้นนะเขาตีเงยเยอบเบาครับแต่ไม่ทุ้งอยู่แล้วปากแก้วครับ ที่ลูกที่เราออกไปครับและพูดติดก็เป่าจบเกมไปเลยครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมกลางสนามนะจับไบม้จับมือกันก่อนครับในเกมครับนอกเกมก็ัปแตพี่ไปร้องกันครับ